เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มีคนถามมานะครับถึง map เซียงโจวนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น map ที่ยังไม่ค่อยมีข้อมูลของใครมาให้พิกัดกันเท่าไหร่ ก็เดี๋ยววันนี้จะลัดไป map เซียงโจวกันก่อนเลยนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราทำตรงเย่ไปจริงๆเราอัดไว้หลายอันแล้วแหละแต่ว่าเราเอาเซียงโจวมาโพสต์ก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปตะลุยจุดถ่ายรูปเซียงโจวกันเลยดีกว่า เริ่มเลย โดยจุดถ่ายรูปนะครับของเซียงโจวเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 8 จุดนะเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละจุดเลยละกัน โดยจะเริ่มจากสีเขียวนะครับผม อันนี้คือทางเดินข้างเขานะครับผมคำใบ้ก็คือให้เราไปที่เขาสูงชันเนาะยอดเขากระเรียน เดี๋ยวไปจุดนั้นกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะส่งพิกัดให้ทุกคนได้ดูกันนะ โอเคครับทุกคนมาถึงจุดแรกนะครับสำหรับแมปเซียงโจวที่จะแนะนำให้ทุกคนมาก็คือตรงนี้เลยครับตำหนักซูหวินแล้วก็ยอดเขากระเรียนนะอยู่ระหว่างทางตรงนี้นะครับเป็นเนินเขาสูงๆนะครับตำแหน่งนะครับก็คือ98นะครับแล้วก็146นั่นเองนะครับผมเซียงโจว โดยตรงนี้นะครับผมก็จะอยู่เป็นบริเวณยอดเขานะทุกคนจะต้องบินขึ้นมานะครับผม แล้วก็สังเกตดูนะตามพิกัดนะครับก็กดถ่ายรูปได้เลย นี่มันจะเป็นมุมกว้างแบบนี้ แชะนะครับทางเดินข้างเขา นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันดีกว่าว่าจุดถัดไปของเราอยู่ตรงไหนนะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงจุดถัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมอยู่ที่เซียงโจวพิกัด 813120 นั่นเองนะครับหรือว่าบริเวณศาลามองเซียนตรงนี้นี่เอง ซึ่งเมื่อมาแล้วนะครับให้ทุกคนน่ะสังเกตตรงเนินเขาตรงนี้นะมันจะมีเนินเขาอยู่ตรงนี้เลยนะมองไปเราจะเห็นศาลาตรงนู้นให้เรากดถ่ายรูปได้เลยแบบนี้ เรียบร้อยแล้วคือศาลาชิวเอี้ยนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ต่อไปกันเลยนะจ๊ะ โอเคทุกคนที่ต่อมานะครับที่จะแนะนำให้มาถ่ายรูปที่เมืองซิงโจวนะครับผมเซียงโจวสิไม่ใช่ซิงโจวก็คือบริเวณมังกรซ่อน7ดารานะครับบริเวณนี้คือเซียงโจว517408นั่นเองนะครับผมจะต้อง ตีลังกาขึ้นมานะตรงนี้จะเป็นมุมตรงนี้แล้วก็ข้างหลังจะเห็นมังกรนะเรามาถ่ายรูปกันเลย เฮ้ยหันหน้ามาทางนี้สิลูกอ่ะ เฟลนะครับแต่ก็ได้เล็บมังกรมา <laughs> อึ๊บ แบบนี้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลย โอเคทุกคนตรงนี้ก็คือที่ตัดมานะครับผมซึ่งพิกัดของเขาก็คือเซียงโจว898575นะครับอยู่บริเวณงานหยกล้ำค่าตรงนี้นะครับผมให้วิ่งมาตรงสวนที่มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้แหละเป็นดอกไม้สีเหลืองๆจะมีแสงตรงนี้อยู่ข้างๆกับตุ๊กตาหุ่นไลกาเราก็ถ่ายรูปได้เลยตรงนี้คือบันไดหยก นี่บันไดหยกทองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันนะ ว่าจะเป็นที่ไหน โอเค ทุกคนเรามาถึงจุดถัดไปแล้วนะครับ ก็คือที่พิกัดเซียงโจว 270426 นั่นเองนะ ซึ่งอยู่บริเวณหลังเขามังกรนะครับผม แล้วก็อยู่บริเวณอ่าวของเขตห่วงห้ามแวววาวนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีต้นไม้สีขาวอยู่นะ นี่คือมุมที่เราต้องถ่ายเลย นี่ แชะนะครับ แสงสลัวได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงจุดต่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นคือพิกัดเซียงโจว 606509 นะ หรือบริเวณหยินและหยางตรงกลางแผนที่ตรงนี้นะครับผมให้ทุกคนสังเกตบริเวณสีดำเนาะจะมีวงขาวอยู่1วงเป็นต้นไม้สีขาวอันนี้นะครับผมจะมีจุดถ่ายอยู่ตรงนี้ให้เรากดถ่ายรูปได้เลย แชะแบบนี้ไทเก๊กใต้แสงอัสดงผ่านแล้วไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปของแมปเซียงโจวกันดีกว่าว่าจะเป็นตรงไหน ไปกัน โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาจุดต่อมากันแล้วนะครับ นั่นก็คือบริเวณเซียงโจว 504584 นั่นเองนะครับ หรือบริเวณหมู่บ้านม่านหมอกนั่นเองนะครับ จะมีต้นไม้นะครับ เป็นสีแดงและต้นหญ้าสีแดง จะสังเกตว่าโขดหินตรงนี้นะครับ ผมแถวๆคนส่งม้านะครับ รับส่งม้าอยู่ตรงนี้ ให้เรากดถ่ายรูปได้เลย จะเป็นสวนสีแดงสวยๆแบบนี้เลย ไฟเผาทุ่งนะครับสำเร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยนะจ๊ะ น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วแหละ โอเคทุกคนแล้วเราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายของเซียงโจวที่เราจะให้ทุกคนมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับผมอยู่บริเวณวิหารจินบูนะครับผมจะอยู่บนนี้เลยนะ โดยพิกัดก็คือ 777787 นะครับผมเป็นมุมเขาตรงนี้นะ นี่สวยงามมากเลยนะ ก็ให้ทุกคนตีลังกาขึ้นมานะ มันจะอยู่ตรงแถวลานตรงนี้แหละ แล้วก็กดถ่ายได้เลย นี่วิวโคตรสวย ทะเลหมอกยอดเมคานั่นเอง โอเค เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ที่พามาเที่ยวเมืองเซียงโจวกันนะครับ ทุกคนก็ได้จุดถ่ายรูปกันไปแล้ว แล้วก็พิกัดไปถ่ายตามกันได้เลยนะ อันนี้เป็นทางลัดให้เลยนะ เพราะว่ามีหลายคนถามมาว่าขอเซียงโจวหน่อย ขอเซียงโจวหน่อย ไม่มีข้อมูลเซียงโจวเลย เราก็เลยอ่ะเอาไปเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะ ใครคิดว่าคอนเทนต์พาถ่ายรูปมีประโยชน์ก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ถามอะไรมาก็ได้นะครับใต้คลิปเลย โอเค จบลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะ